สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแมนจะพามาชม กระบะ 4 ประตู Ranger ตัวใหม่ของ Ford นะครับก็คือตัว XLS นั่นเอง ตัวนี้ ดียังไงมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวแมนพามาชมนะครับ เรามาเริ่มก่อนเลยตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 879,000 บาทตัวนี้เป็นตัวออโต้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวแคปอีกตัวหนึ่งแต่วันนี้ที่เรามาดูจะเป็นตัว 4 ประตูนะครับ ก็ รุ่นนี้นี่เลยอย่างแรก เรามีการตกแต่งเพิ่มเติมมาคือสกู๊ปนะครับผมฝากระโปรง ตัวนี้เป็น ตัวรถสีดำ เราทำสกู๊ปมาตัวเดียว สีเดียวกับตัวรถ ตัดสีดำด้านแล้วก็สีแดงนะครับผมของม้านั่นเอง ต่อไปเป็นชุดแต่งนะครับผมกระจังหน้าของ Ford ก็คล้ายๆทรง Raptor นะครับผมก็เป็น FORD สีดำนะครับผมตัดแดง นี่มีไฟด้วยนะครับ3จุดเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู นี่ตรงนี้ก็จะ มีไฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม ยังไม่ติดใช่ไหมฮะ นี่ก็จะมีไฟ3จุดนะครับผมสีส้ม3จุดอย่างนี้เลย พร้อมกับตัว ระบายอากาศ Air 4 ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้ นี่ถัดมาจะเป็น ครอบไฟนะ ตัวนี้เป็นไฟแลมป์ตัว C นะครับผมเป็น LED มี Daytime Running Light นะครับผมตัวนี้เป็นตัว XLS มี Daytime มาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตัวครอบไฟหน้า นี่ เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้ ดูมีมิติ นั่นเอง ตัวนี้นะผมเป็นไฟตัดหมอก มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเวลาเราหักเลี้ยวซ้ายหักเลี้ยวขวาไฟก็จะติดขึ้นมานั่นเอง เรามาดูด้านข้างนะฮะ ตัวนี้ เริ่มกันนี่เลยตัวรถคิ้วล้อนะผมเป็นคิ้วล้อ แบบเรียบ3นิ้วนั่นเองนี่ แบบเรียบนะครับ เข้าไปเลย ตัวนี้มีการตกแต่งล้อเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยแล้วก็ช่วงล่างนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ เป็นของออปชั่นนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวแม็กยางอันนี้เป็น ขอบ20นี่ขนาดสเปคยางก็เป็นของตัวนี้เป็นของซูแม็กนะครับผมเป็นยาง AT เดี๋ยวผมให้ดูสเปคยางนะฮะ นี่ ตรงนี้เลย 275/55 R20 ตัวนี้ก็เป็นแม็กสีดำตัดสีแดงนะครับผม อันนี้คือคุมโทนให้ลูกค้าเลย นะ สีแดงนะ ตัดเข้าไปกับสีดำ ตัวนี้มีรูระบายอากาศเครื่องยนต์นะผม นี่รูระบายอากาศตรงนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบเดี่ยว เครื่อง 2,000 ซีซีนะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านั่นเอง ตัวนี้ให้มาครบนะครับผม ครอบไฟหน้าสีเดียวกับตัวรถตัวนี้เป็น ครอบกระจกข้างนั่นเอง นี่ เรามาดูด้านบนนะ ตัวนี้เรามีครอบ ตัวราวหลังคามาให้ ปกติรุ่นนี้จะไม่มีนะผมราวหลังคาตัวนี้เรามีการตกแต่งทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถัดมาเป็นคิ้วกันสาดนั่นเอง นะ ไล่ลงมาจะเป็นตัวเบ้ารองมือจับ เบ้ารองมือจับตัวนี้ ไว้กันรอยนั่นเองนะครับผมเวลาเราเปิดปิดประตู กันรอยจากเล็บเรานั่นแหละไปโดนสีตัวรถ ด้านข้างนะผมสติกเกอร์ รอบคันเลย เราสามารถเลือกสรรได้ว่าเราอยาก จะให้สติกเกอร์ของเราเป็นลายอะไร เรามาดูภายในนะครับผม ภายในนะครับผมตัวนี้เป็นตัวหุ้มหนังกระจกออโต้4บานนะ คลายล็อกตรงนี้ได้เลย กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะ ตัวนี้กระจกข้างปรับไฟฟ้า คอนโซลด้านหน้านะผม แข็งแรงครับผม สีตัวนี้ก็ตัดเป็นสีเทานม พวงมาลัยนะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบ e-pass นั่นเองก็ รู้อยู่ดีกันอยู่แล้วของ Ford เรา ว่าเวลาความเร็วต่ำเนี่ยเขา สามารถใช้พวงมาลัยอะครับ หมุนพวงมาลัยได้ง่าย ความเร็วสูงเขาจะหน่วงพวงมาลัยให้เราควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หน้าจอหน้าปัด นี่ เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะ ตัวนี้ ก็สามารถบอก เลขดิจิตอลได้เลยว่าเราขับอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ไหน น้ำมันนะครับผม เท่าไหร่กี่ลิตร เรามาดูหน้าจอกลางนะครับผม นี่ หน้าจอกลางตัวนี้ นี่ เราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับผม Android Auto ได้เลย เรากดทัชสกรีนไปอย่างนี้เลยรูปบ้าน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto หรือเป็นบลูทูธฟังเพลงปกติไงครับผมใช้งานได้เลยตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ เพิ่มอุณหภูมิแอร์ ลด เพิ่ม เนี่ยความแรงของแอร์นะครับ ผมกดจากตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ใช่เราทำมาแบบสวยๆแล้วคือเราใช้งานได้จริงนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม ใครอยากใช้อนาล็อกก็ปรับจากตรงนี้ได้ นี่ สวยๆกันเลย ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมบอกเลยเขา ทำโหมดมาให้ทั้งหมด 4 โหมดนะ กดจากตรงนี้นะเรากดตรงนี้ปุ๊บทีนึง นี่เลย เปลี่ยนเป็นโหมดการขับขี่นะผมของแต่ละโหมดเรากด1ทีเราไม่กดไปไหนเรากดอีกทีนึงฮะ อันนี้เป็นโหมด ประหยัดลากพ่วง ถนนลื่น มีให้ครบครับ แล้วแต่ว่าเราจะขับขี่ไปใน สถานที่ที่ ยังไงตามโหมดเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์นะผม ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 speed เราสามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะผม change เกียร์ได้ ถ้าเราอยาก เหมือน manual นะครับ มันๆเราก็กดบวกลบได้เลย ตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะตัวนี้ ก็ไม่อมฝุ่น อาจจะมองเห็นไม่ชัดเพราะอยู่ในพลาสติกนะครับผม ตัวนี้ก็ ลูกค้า <laughs> จะส่งมอบลูกค้าครับคันนี้ นี่ไฟหน้านะตัวนี้ นี่เรามาดูไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้เป็นมี4ระดับนะครับผม เป็นไฟหน้าอันนี้ปิดไฟ ไฟหรี่ ไฟออโต้ แล้วก็เปิดไฟปกติเลย ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าออโต้คือ อันนี้มันดีอย่างหนึ่งเป็นระบบความอำนวยความสะดวกของเรา ก็คือเวลาเราเข้าที่มืดอุโมงค์ หรือกลางคืนอย่างเงี้ยเขาเปิดไฟให้เองอัตโนมัติ หรือเราออกจากอุโมงค์ ชั้นใต้ดินไงครับ อันเนี้ยเขาดับไฟให้เองด้วย แล้วก็มีแต่ daytime อันนี้เวลาเรา บรรทุกของหนักหน้ามันจะเชิดใช่ไหมครับ ไฟมันจะ สูงขึ้น อันนี้เราปรับกดลงมาได้ นี่ฮะ ปรับกดไฟลงมาได้นะครับผม เวลาหน้าเชิด นี่ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ ก็กว้างขวาง นั่งสบายครับตัวนี้ นี่ ด้านหลังก็อย่างที่ผมบอกไปตัวเนี้ย ลูกค้าแต่งมานะครับผมก็เลยของแต่งเต็มรถเลย <laughs> นี่ฮะ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาด้วยนะ ผมลืมให้ดู จะเป็นเปลี่ยนไฟท้ายเหมือนตัว 4x4 ของ Wildtrak เลย แล้วก็มีการครอบไฟท้ายเข้าไปด้วยทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เวลา ก็เหมือนแบบคนแต่งตัวนะครับแต่งตัวแต่งหน้าทำให้มันสวยขึ้นนั่นเอง นี่รถก็แต่งไปเลยครอบฝาท้าย FORD สีแดงตัดดำนะครับ เรายังคุมโทนนี้อยู่ ลูกค้าบอกให้คุมโทนนี้มา แล้วก็เป็นตัว Ranger ครับผม ตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกนูนมาให้ พร้อมกับตัว กันชนหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมลืมบอกไปตรงนี้ มีกล้องหลังด้วยนะครับผมสำหรับรุ่น XLS คันนี้ มาให้ครบเลยจริงๆสำหรับนะครับผมถ้าใครนะอยากแต่งแบบนี้หรือสนใจรถ Ford นะครับผมกระบะ4ประตูแคป Raptor Everest ก็ทักมาสอบถามแมนได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็เบอร์แมนนะครับผม 084-249-6926 นะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะหรือถ้าใครไม่ถนัดก็เดี๋ยวแมนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe วันนี้แมนขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ